มีอันนี้ให้ดู อันนี้เดี๋ยวไว้ตอนที่มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเรียนวิธีการเขียนตัวนี้ แต่เนี้ยให้อาจารย์ดูเป็นไอเดียก่อนนิดนึง สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอหาไฟล์นิดนึง ไฟล์นิดนึง อ่า เอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างของการประยุกต์ไอ้ตัว Picker นะครับ Picker คือตัวที่เป็นหมุนๆอย่างเงี้ยครับ ก็ทำเป็น อย่างเงี้ยถ้าหากว่าเรียงสามตัวตรงกันก็จะชนะอย่างเงี้ยครับ เวลาเขียนก็คือใช้ random number เพื่อให้มันหมุนไอ้ตัวพวกเนี้ย อย่างเงี้ยนะครับ แล้วโชว์ปุ่มขึ้นมา ทีนี้นี่คือเราทำไซส์เป็น iPhone นะครับ เราเสียบตัวนี้ไปแล้วเราเปลี่ยน Simulator เป็น Device นะครับ แล้วสั่งรัน สักครู่นะครับ นะครับ ขึ้นมาบนนี้แล้ว เห็นไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยไซส์มันเท่านี้ครับ ถ้าอาจารย์ทำเป็นไซส์ iPhone เวลาขึ้น iPad มันจะเป็นไซส์เท่านี้ แต่ว่ามันจะขยายขึ้นมาได้ ทีนี้มันก็จะสะดวก เพียงแต่ว่าข้อเสียถ้าเกิดเป็นแอปที่อาจารย์มีความละเอียดสูงเนี่ย พอขยายมันอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ เหมือนเกมหลายอันที่ผมซื้อมาเป็นไซส์ iPhone เนี่ย เล่นบนนี้ได้แต่ว่ามันจะไม่ละเอียดเท่ากับ iPad เลย ถ้าเป็นงานที่ประณีตอาจารย์อาจจะต้องแยกเป็นสองแอป แล้วตัวหนึ่งรันบน iPhone ตัวหนึ่งรันบน iPad แต่อย่างเงี้ยก็จะได้ครับ มันจะทำได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นแอปที่ทำง่ายๆขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับในการเขียน อันนี้คือตัว Picker ที่มีอยู่ เพราะจะพบว่าขั้นตอนของการเอาขึ้นเครื่องไม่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 ยากนะครับ เพียงแต่ว่าต้องมีขั้นตอนของการ acquire app ไอ ดี อะไรต่างๆมานะครับ เหมือนกันครับ iPod กับ iPod กับ iPhone จะไซส์เหมือนกัน ตำแหน่งเหมือนกัน มันจะทำได้ทีนี้ iPod กับ iPhone เนี่ย มันก็จะมีบางฟีเจอร์ที่ iPad ไม่มีนะครับ เช่นการเขียนแอปเนี่ย ปกติถ้าเป็น iPhone อาจารย์จะมีกล้องถ่ายรูป iPod อาจารย์มีกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปตรงนั้นนะมันเป็น library ตัวหนึ่ง เวลาเขียนโปรแกรมเราสามารถเขียนโปรแกรมแล้วก็ให้เอาไปเรียกใช้ไอ้ตัวกล้องถ่ายรูปพวกนี้ได้ เช่นอาจารย์อาจจะบอกว่าพอถ่ายรูปเสร็จมันจะเอารูปเก็บเอาไว้ไปที่ database ตัวหนึ่งในเครื่องเนี่ยอาจารย์สามารถที่จะดึงรูปอันนั้นมาแล้วเขียนโปรแกรมตกแต่งได้ นะครับ เหมือนเกมบางตัวเนี่ย มีนะครับ ถ้าอาจารย์อาจารย์ลองโหลดมีทั้งฟรีแล้วก็มีทั้งเสียตังค์นิดๆหน่อยๆเนี่ย เคยมีตัวหนึ่งก็คือว่าพอเจอหน้าปุ๊บเนี่ยที่ Apple เนี่ยแหละก็มาถ่ายรูปเลย พอถ่ายแล้วปุ๊บเข้าไปปั๊บไอ้รูปเนี่ยมันก็จะลงสู่ไอ้ตัวกล้องใช่ไหมฮะที่ที่เก็บในในเครื่องเราเนี่ย เสร็จแล้วแอปตัวนี้มันก็ดึงขึ้นมา แล้วมันตัดเฉพาะหน้าของเราออกมา แล้วไปต่อกับตัวการ์ตูนที่เป็นนักมวย แล้วก็ถูกชก อย่างเงี้ย พวกนี้ก็คือการเขียนโดยใช้ utility ที่มีอยู่ในเครื่อง ถ้าเขียนเกี่ยวกับกล้องก็จะใช้กับตัว iPad ไม่ได้ นะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ตัวนี้จะยังไม่มีกล้อง แต่ถ้าเป็น iPad สอง ก็จะสามารถทำตรงนั้นได้ โอเคครับ เอ่อ ไม่ทราบจะมีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าเป็นนักพัฒนาเราคาดว่าเราจะเจอกันอีกทีรู้สึกจะเป็น เดือนมิถุนา สัปดาห์ที่สองของมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวจะนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้นะครับสำหรับเครื่องที่มหาลัยมีก็ มีโอกาสก็อยากให้อาจารย์ได้ลองเล่นนะครับ น่าจะสนุกนะครับ มีอะไรให้เล่นอยู่หลายอย่าง แล้วก็ในส่วนของอย่างน้อยที่สุดการตัดต่อภาพยนตร์นะครับ อาจารย์อาจจะมี งาน